อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์กับเกลลี่จะช่วยกันทำพิซซ่านะคะ ต้องหาคู่ให้พี่ลินเฮ้ยแม่เกดต้องเป็นหน้าที่แม่เกดแล้วนะคะนี่
หล่อรวย หมวยตี
อ้าว
ดำ ดำ
แล้วก็ดีไซน์กินพิซซ่าหน้าชีสนะคะทุกคน
หน้าสวยค่ะ ดีไซน์หน้าสวยมากเลย
<laughs> ดีไซน์ร้องไห้ ไม่อยากให้พี่เกลกลับ
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้งานเลี้ยงปีใหม่ของเราก็เริ่มแล้วนะคะทุกคนนี่แม่เกดมาแล้วนะ แล้วก็ทางนู้นก็จะมีพี่เกลลี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องธันวาพี่ลินพี่ใหม่จังพ่อแบงก์ก็มานะคะทุกคน แล้วก็นี่เลย มุมอาหารของเรานะคะนี่มีพิซซ่านะ มีชาบูหมูกระทะนะคะทุกคน แล้วก็นี่เลยเครื่องดื่มของเรานะ ยังไม่หมดนะวันนี้เรามีกิจกรรมแลกของขวัญกันด้วยนะคะ ตอนนี้พิซซ่าของเราก็สุกแล้วนะคะ ว้าวมาใครจะกินบ้างรอบแรกอันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์กับเกลลี่จะช่วยกันทำพิซซ่านะคะ โอเคโอ้ช่วยกันทำเลยเหรอคะ โอ้ใส่ซอสเยอะอย่างนั้นเลยเหรอคะอ่ะ นี
ใครกินไม่รู้ค่ะเราไม่กิน
่ <laughs> ทาซอสก่อนนะทาให้ทั่วแผ่น นี่นะคะ คนกิน
แล้วต้องมานั่งกินนะคะทุกคน
เพราะว่าคนทำไม่กินนะคะ พี่ใหม่ต้องกินนะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค step ต่อไปทำหน้าค่ะ
เอาวันนี้เหรอ
นี่เลยใส่ไปเลยค่ะ3 อย่าง แล้วเดี๋ยวก็ใส่สับปะรดต่อ
ไม่ต้องสวยก็ได้ใส่ไปเลย
ไหน ใช่วางไปเลย
ให้พี่ขอใส่ก่อน
อย่างนั้นแหละ หน้าพิซซ่าของเราก็จะมีไส้กรอกปูอัดเบคอนแล้วก็สับปะรดนะคะทุกคน
เอาไส้กรอก
ใส่เบคอน แล้วเดี๋ยวก็ใส่สับปะรดแล้วก็ตามด้วยชีส
กินแล้วก็เค็ม
<laughs> ไม่เค็มหรอกกลมกล่อมอร่อยกำลังดี โอ้โห นี่นะทุกคน ได้ไหม เปิด
<laughs>
<laughs> พ่อแบงค์ประกาศแล้วพ่อแบงค์จะเปิดงานแล้วเร็ว อย่างนั้นแหละโรยให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ เอาด้านข้างก็เอาให้ทั่วเลย โอเค ว้าว นี่
เอาเยอะๆ
เอาเยอะๆหรอ จะได้ยืดๆใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะคะทุกคนพิซซ่าถาดที่2ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเอามาบริการถึงที่นะคะ <laughs> นี่นะคะ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยที่สุดในโลกแล้วค่ะ โอเคนะคะทุกคนนี่ตอนนี้นะเราก็เขียนเบอร์ติดกล่องของขวัญกันแล้วนะคะทุกคนนี่เตรียมพร้อมที่จะจับของขวัญกันแล้วนะดีไซน์กับเกลลี่ก็ช่วยกันแปะนะคะทุกคนอันนี้สุ่มไปเลยเนาะว่ากล่องไหนเบอร์อะไรก็แปะไปเลยนะ อ่ะ
ทำไมทำอะไรทำไมทำไม
มีทั้งหมดกี่กล่องคะ
7 กล่อง
9 กล่องนะคะ โอ้โหนี่นะคะทุกคน ใหม่หยกคู่จิ้นฟินเวอร์ของเรากำลังทำพิซซ่านะคะทุกคนพิซซ่าหน้าอะไรคะพี่ใหม่
พิซซ่าน่ารัก
<laughs> โอ้โหเรากะว่าเราจะชงเรากะว่าเราจะตบมุกให้นะทุกคนเขาชงเองมาเรียบร้อย <laughs> ชงเองตบเองเรียบร้อยโอ้โห
บัวแห้งๆ
ชีสนะคะทุกคนชีสเยิ้มๆ
เหมือนมาเพิ่มน้ำหนัก
ใส่เต้าหู้ไข่ด้วยใส่เต้าหู้ไข่ด้วย
โหนี่นะคะทุกคนพิซซ่าหน้าความรักของเขาทั้งคู่ <laughs> พี่ลิน ฉันมาทำอะไรที่นี่
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหนี่นะคะพิซซ่าหน้าความรักของเขาก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แม่กุ้งยังแซวไม่หยุดนะเป็นไงคะพี่หยกอร่อยไหมคะ
แซวเก่ง
นี่พี่รินเป็นไงคะพี่รินชิมหรือยังคะ
อร่อยค่ะ
มันเลี่ยนหรือเปล่าพี่ริน
แบบ ไม่เลี่ยนเลยค่ะ
กัดฟันพูดทำไมกัดฟันพูดทำไม
พี่ลินบอกว่าเบื่อจังเลยนั่งใกล้สองคนนี้เนาะโอ้โหแล้วนี่นะคะทุกคนตอนนี้ปาร์ตี้ของเราก็จะเริ่มแล้วนะคะทุกคน <laughs> ต้องหาคู่ให้พี่ลินเอ้ยแม่เกดต้องเป็นหน้าที่แม่เกดแล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ ถ้าใครอยากให้มีคู่จิ้นสองคู่นะคะก็เยอะๆเลย
คอมเมนต์มาเลยใช่ไหมคะนี่กดไลค์เยอะๆนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่เกดจัดให้นะคะ
รับรองหล่อหน้าตาดี หล่อรวย
นี่
หมวยตี
รวย
อ้าว
ดำ ดำ
นี่นะคะทุกคนระหว่างที่ด้านนอกกินหมูกระทะชาบูกันนะคะดีไซน์กับเกลลี่ก็นี่เลยกินไก่ไร้กระดูกนะแล้วก็ดีไซน์กินพิซซ่าหน้าชีสนะคะทุกคน
หน้าสวยค่ะดีไซน์หน้าสวยมากเลย
<laughs> แต่ตอนนี้ในกล้องนี่คือดำมากเลยเพราะว่ามันมืดนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันบ้างนะตอนนี้พี่ใหม่ร้องคาราโอเกะแล้วนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนบรรยากาศด้านนอกของเรานะคะนี่ก็เริ่มจะอิ่มกันแล้วนะพี่ใหม่ก็ร้องคาราโอเกะอยู่นะคะทุกคนโอ้โหพ่อป๋องกับพ่อแบงค์นี่เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะทุกคน พี่รินกับพี่หยกกินอะไรกันอยู่เอ่ยพี่รินพี่หยกกินอะไรคะ ไส้กรอกโอ้โห นี่นะคะทุกคนตอนนี้งานเลี้ยงของเราก็เลิกแล้วนะคะทุกคนพี่เกลลี่ก็กำลังจะกลับแล้วนะคะนู่นแม่เกดขึ้นรถแล้วนะดีไซน์ร้องไห้ ไม่อยากให้พี่เกลกลับ <laughs> ไม่เป็นไรลูกงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกแล้วเดี๋ยวก็ได้เจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวหลังปีใหม่ก็ได้เจอกันแล้ว
อาทิตย์หน้า
ใช่ มืดตื้อๆแล้วจะกลับแล้วนะคะ ทุกคนไป กอดกันก่อนกอดกันก่อนเลยพี่จะกลับละไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอกันลูกโหเจอกันบ่อยจะตายถ้าเหมือนไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
นี่ธันวาก็กอด
นี่น้องธันวาก็กอดเก่งจังเลยธันวานอนกับแม่กุ้งไหมครับ ธันวาบอกว่าเป็นลูกแม่กุ้งไม่ใช่เหรอนอนกับแม่กุ้งดีกว่า <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะพี่เกลลี่บ๊ายบาย บ๊ายบาย